สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีราคาทองคำมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองคำประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ล่าสุดปรับ หก ครั้งแล้ว สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสองนาที ปรับขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเปรียบเทียบกับราคาปิดของวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดสิบจุดหกสิบแปด สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหกพัน บาท โดยในระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงของราคาทองคำ โดยในครั้งที่สองปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สามปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สี่ก็ยังคงปรับขึ้นอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนในครั้งที่ห้าปรับขึ้น ห้าสิบ บาท และครั้งที่หกในเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ก็มีการปรับขึ้นอีก ห้าสิบ บาทค่ะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสิบสาม บาทจุดยี่สิบสี่ สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ